อ่ะเช้านี้เราก็เดินทางต่อนะครับ มุ่งสู่ที่ไหนนะน้องบอม
วันนี้เขาค้อครับ
เขาค้อนะครับเพชรบูรณ์
500 กว่ากิโล
สวัสดีครับเช้านี้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
เช้าวันที่ 19
1 อีก 22 กิโลเมตร
พฤศจิกายนปี 2563 นะครับ เป็นเช้าที่อากาศ สบายๆนะครับ อากาศถือว่าสบาย วันนี้เรากำลังเตรียมตัว ออกจากจังหวัดเชียงราย เป็นไงย่าเมื่อคืนนอนหลับดีบ่
รับดีครับ
หลับดี
เง่าเลย
เงา
ตลอดเลย
เรามาพัก
<laughs> ประมาณ 6 ชั่วโมง
โอ้นอน6 ชั่วโมงก็ถือว่าอิ่มเนาะ ก็ถือว่าเป็นเช้าที่ อากาศดี เรากำลังจะเตรียมมุ่งหน้าสู่ ลงจากเหนือนะครับจากเชียงรายมุ่ง ไปที่เพชรบูรณ์นะครับเขาค้อ สวัสดีครับน้องบอมน้องเบส สวัสดีครับเป็นไงลูกเมื่อคืนหลับดีไหม
ดีครับ
เมื่อคืนหลับสบาย เช้านี้ก็ได้กินกาแฟ ชื่นใจจากน้องบอมนะครับ เก๊ยุใส่ละสัว โอ้เป็นไงนั่นหลับดีอยู่บ่
หลับอยู่ค่ะ เมื่อย
<laughs> เออ
ปวดขามา
ปวดขาบ่
ปวด
ครับ
เพราะว่าไม่รู้สึกเลย
<laughs>
จะมามูนีจะมามูนีได้ยังไม่ได้ยินหอดเสียงว่ะ
ดูไปแล้วนะครับข้างหน้า อันนี้ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งก็คือจาก แม่สายท่าขี้เหล็ก ลงสู่กรุงเทพมหานครนะครับ เช้านี้ที่เชียงรายนะครับก็มีหมอกค่อนข้างจะหนาตานะครับ หมอก เยอะเลย
นี่ห้องพักอยู่นี่350
ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขต จังหวัดลำปางนะครับ เพิ่งได้ง่วงไปเนาะคนขับนี่เนาะ สบายสบายเฉยๆสบาย
เฉยๆครับสบายสบายครับ
น้องเบสก็
สบายสบายไปได้เรื่อย
หลับเต็มอิ่มแล้วครับเมื่อกี้
น้องเบส หลับจนล้นใช่ไหมครับ เมื่อคืนนี่คิดจักชั่วโมงคิดว่าน้องเบส หลับนี่
แม่หลับประมาณ 6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงบอมได้เช็คนาฬิกาไหมครับ หลับ
ขอนาฬิกาตอนนอนครับ
บอก ของปูนี่นาฬิกาปูนี่ว่าตั้งแต่ไซนอนนี่ มันติด บอกเขาเลยได้ว่าหลับตั้งแต่กี่ทุ่ม แต่ว่าตี 5มันจะปลุกเราตื่น
ๆเพราะที่ว่าอันว่ามันบ่ขึ้นจอบ่เชื่อมบ่หยังมันได้แล้วบ่ครับ
อัน หน้า บัก A7 บัดได้อยืดได้ยา
ได้ว่าติ
หน้าก็เลยบ่เข้าใจ A7 เขาได้
เดินหนาว
เป็นถนนตัดใหม่นะครับน่าจะเป็นถนนตัดใหม่มุ่งไปสู่ แพร่
แพะนี่มีหยังแพะเมืองผีบ่บอมคือหยัง
เอาแพะเมืองผีอุตรดิตถ์บ่แม่นบ่
แผนเมืองผีมันเป็นยังไงครับ
ใจเย็นพ่อใจเย็น เบา
คันเร่งได้ ไม่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
หามอไซค์เหล็ก
อุทยานแห่งชาติแม่ยมนะครับเป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดลำปางและก็จังหวัดแพร่นะครับ ก็เป็นทางคดเคี้ยวไม่ถือว่าสูงมาก ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เกียร์ต่ำ
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่พอได้ 80
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามแซงระยะมองเห็น
แต่ว่ารถเยอะอยู่นะแม่ว่าเนี่ย
มันลงบ่ช่วงนี้ โอ้ลงเนาะ มันต้องลง
เอาได้บ่ แต่ว่าเวลาเลี้ยวก็รู้สึกอยู่ว่ารถบ่แกร่งรถมันก็หนึบอยู่
จุดพักรถ บ่แกว่ง
ช่วงล่างถือว่าโอเค
ถือว่าโอเคบ่
มันหนึบอยู่
ทีมงานเส้นได้แม่นบ่
ทีมงานเสร็จ อ๋อที่อยู่เทิงเขานั่นบ่
อืม
ถนนไปนำสันเขา
อืม
นี่คืออำเภอสองนะครับ เขตจังหวัดแพร่
มันคิดเท่าไหร่
อำเภอสอง นี่อยู่ที่ไหนนะเนี่ย
อยู่แพร่ครับ
โอ้อยู่แพร่
จังหวัดแพร่ครับ
นี่คือสองข้างทางก่อนจะถึงจังหวัดแพร่นะครับก็มีผลิตภัณฑ์
ครับผม
เครื่องจักสานนะครับ
อยู่บ้านครับเป็นมีด
ที่หลากหลายโอ้ไปดูอาวุธนะครับที่นี่ขายอาวุธด้วยนะครับ มาดูอาวุธลับ แต่ไม่ลับ อาวุธน่ากลัวมากครับ
เสียเปียบอกว่าสิซื้อไว้เพื่อที่สำหรับไปเฮ็ดเป็นพ่อครัววะนะ
โอ้
นี่ครับโอ้สุดยอดเลยเห็นได้ยิกแท้
สุดยอดโอ้นี่เฮรัญยิก เฮรัญยิกของแท้
เขาก็เลี้ยงดีปวดประกาศดีหมดแล้วอย่างมันกูเรื่องกูเรื่องกูเรื่อง พี่ตกลงเบิด
โอ้โห มีดพระ ของ
ผ้าอันเล็กเกินไป แล้วจะมีตัวใหญ่
ไหนๆก็แล้วแต่บาสก็ยังมาดูเหมือนเดิมนะครับที่วางหิ้งพระ ใช่ไหมน้องบาส แหมชอบเนาะ เอาเฉียงไหมน้องจอย
เฉียง
เฉียงไม้
เฉียงคือว่าดาวเฉียง
อย่างดีเลย น้องบาสก็ยังไปดูโต๊ะหมู่บูชาคือเก่าครับ เขามาดูเครื่องจักสานแต่น้องบาสมาดูโต๊ะหมู่บูชา นี่ ที่วางมีดครับวันนี้เราจะเหมามีด ตกลงน้องเบสได้อะไรครับ
ไม่ได้
แล้วก็มาถึงที่ ขายผลิตภัณฑ์สองข้างทางนะครับอยู่ที่จังหวัดแพร่ ก่อนจะถึงแพร่ประมาณสัก 20-30 กิโลนะครับ ก็เป็นเครื่องจักสานเป็นเครื่อง ขายสินค้า พื้นบ้านหลายๆอย่างนะครับ อะไรครับน้องเบสนี่ โอ้สำหรับปู่โดยตรงเลยนี่แต่ว่าปู่ยังไม่ใช้ครับอีกนานครับอีกสัก30
ไม่
ปีปู่ถึงจะใช้
40 ปี40 ปี
40 ปีปู่จะใช้
รู้เบิ่ง
เอ้า ปลามันยังไม่ตายนี่ ปลามันดิ้นได้ เอาไปใส่หน้ารถหน้าดูเอาไปใส่หน้ารถพ่อนะ
ตัวนี้ยังดิ้นดี
น่าสงสารเนาะมันยังไม่ตายแต่เอามาแหวะมัน เราถึงจังหวัดแพร่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ ออกทางเลี่ยงเมืองด้านซ้ายนะครับแพร่จะอยู่ด้านขวา นะครับเราก็จะตรงไปอุตรดิตถ์
เด่นชัย 30ไปเด่นชัยครับ
เข้าเด่นชัย อุตรดิตถ์นี่ 80สนามบินแพร่ตรงไปอำเภอเด่นชัย
อาจารย์เพื่อนก็ไปเดินใช่
อุตรดิตถ์ลำปาง เมืองแพร่เลี้ยวขวา ไฟแดงหน้านี่นะครับ ลำปางแต่เราไม่ไปลำปาง สี่แยกนี้นะครับเลี้ยวขวานะครับก็จะไปแพร่
เฮาออกไปไกลเนาะเฮายังลงมาเนาะ ถ้าเฮาลงมาจากเชียงใหม่ไปนั่นเลยข้าวเดียวเลยวันพอ
ยังไงไปใส่
เชียงใหม่ไปเขาค้อข้าวเดียวเลย ประมาณ6 ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากจังหวัดแพร่นะครับ ออกมาได้ก็ประมาณสัก 20-30 กิโล ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ด้วยเส้นทางหมายเลข 11เป็นทางแบบเป็นเส้นทางหลวงนะครับ ก็ถือว่าถนนสี่เลน ขับนะครับ600บางหันยากครับ90ว่ะ
ครับ
อ๋อมันก็สิแบบ110ขึ้นกูละ นี่ก็คือถนน หมายเลข 11นะครับ จังหวัดแพร่ไปอุตรดิตถ์ ก็เป็นถนน
เด่นชัยเด่นชัย
โอ้เด่นชัย
เด่นชัยอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
พี่นี่มันประเภทน้ำจิ้มของพ่อ เออมันก็เลยแบบ มันไหลไปเอง น้ำจิ้มของพ่อ ฟังแพ็คของ ฟังเพลงของเมียมาเลยนะเนี่ย
โอ้ภาพตรงนี้สวยไว้น้องบอม สวยน้องบอมสวยสวย ปูได้ทั้งวิดีโอเด้งได้ภาพนิ่งเลยนี่
300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธบูชา เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธบูชาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อืมมันก็ซื้อ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
มาเนี่ย มันก็เข้าใจ มันก็ลืมคือกัน มาตั้งนานแล้ว
เราก็มาถึง พิษณุโลกนะครับจะมากราบ พระพุทธชินราชนะครับที่พิษณุโลกนะครับมาถึงแล้วนะ
เลี้ยงพระเณรในแต่ละวัน อย่างต่ำก็ประมาณ10หม้อ นะโยมนะที่ละ10หม้อวันละ30หม้อด้วยกัน งบประมาณที่เราใช้เลี้ยง 25,000 บาทต่อวัน เพราะว่าข้าวหม้อแกงหม้อยังได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยโยม หม้อละ 1,000 บาทโยมท่านไหนจะมาเป็นเจ้าภาพถวายข้าวหม้อแกงหม้อเลี้ยงเพลพระเณรของวัดหลวงพ่อมีไหมโยม คณะสัตยาบรรดาญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน ฝากด้วยนะตอนนี้รอศรัทธาบรรดาญาติโยม สาธุชนคนใจบุญใจกุศลร่วมบุญด้วยกัน
จับตั้ง
ตอนนี้รอเจ้าภาพรอโยมผู้ใจบุญ ที่14ตอนนี้มาแล้วเจ้าภาพหม้อที่14นะ ขาดอีก16หม้อสุดท้าย นิพพานัง โห ตุ อายมอธิษฐาน โห ตุ อายมอธิษฐานเพิ่มเติมนะปัจจัยใส่ตู้เลย ตอนนี้เจ้าภาพถวาย ข้าวหม้อแกงหม้อ เจ้าพระคุณด้วยกัน ทางคณะทาบรรญาติโยมด้วยนะ ตอนนี้เราเจ้าภาพถวายข้าวหม้อแกงหม้อ ตอนนี้ขาดอยู่ทั้งหมด14หม้อเลย
สวมหน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสองแถว กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นนุ่งผ้าถุงด้วยนะครับ
เราใส่ตู้ก่อนนะข้าวหม้อแกงหม้อหม้อที่17
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแบ่ง
ขาด 12 หม้อสุดท้าย
กันขึ้นไปนะครับ ไปด้านซ้ายบ้างก็ได้นะครับ
12 หม้อสุดท้ายมีไหมจ๊ะ ข้าวหม้อแกงหม้อ
ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับไม่เกิน5
บาท
นาทีต่อท่านนะครับ
ตอนนี้ขาด 12หม้อ
จะได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามานะครับซ้ายมือขวานะครับ
เลย ไม่
นั่งลงนะครับด้านหน้านั่งลงนะครับ นั่งลงนะครับ
เสียงกลองดังบอกเวลาถึงเวลานะคะต้องยุติ